อยู่ปีสี่ปีสุดท้าย นะไปแรกๆก็ ท่านก็หุงข้าวมงข้าวหมกให้กินนะครับสูตรอาหรับวันนี้ก็พาลูกพาหลานมาด้วยนะหลานที่เกิดจากลูกที่ท่านไปได้ลูกชายที่มะดีนะห์ก็มาด้วย ขนลูกขนหลานมาร่วมเรียนรู้ด้วยในวันนี้นะครับก็นับว่าเป็นเนี่ยมัดที่ ท่านได้รับจากอัลเลาะห์ตะอาลามาเผยแพร่ความรู้ให้ความรู้มากี่ปีแล้วอาจารย์สี่สิบห้าปีได้ไหม
สี่สิบห้านะ
กลับมานี่สอนหนังสือทุกวัน <laughs> เกือบทุกวันนะครับ สอนอะกีดะห์ แต่ว่า วันนี้นะครับ ผมบรรยายอยู่เมื่อกี้มองหน้า ลูกศิษย์ผม อิคลาสสุขถาวร นักเรียนจากเรียนอิสลามอนุสรณ์ศึกษาบ้านป่า ที่แรกผมนึกว่าเป็นอีกหนึ่งคล้ายกันมากเลยนะครับ แล้วก็ลงไปแล้วผมนึกขึ้นได้นี่มัน <laughs> ศิษย์ตัวเองซึ่งเป็นนักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ประเทศซูดาน ที่ทางรัฐบาลไทยส่งเครื่องบินไปรับกลับมาอพยพหนีสงคราม วันนั้นจะเชิญขึ้นมานะบนเวทีนี้มาเล่า นะเหตุการณ์ที่ผ่าน ฟอมาเนี่ย ก็เป็นการทดสอบจากอัลเลาะห์ตะอาลานะครับส่วนหนึ่งจากชีวิตของนักศึกษาเนี่ย บางทีนะครับ กว่าจะจบมาได้นี่ก็เผชิญกับอะไรต่ออะไรมากนะครับ นะครับ ก็ ใครเป็นญาติจำได้ไหมครับเนี่ยอิคลาสสุขถาวรนะครับบ้านอยู่พระรามเก้านะครับ ก็เชิญนะ
ลงได้นะ
ได้ได้ครับเชิญเดี๋ยวนะ บารักัลลอฮ์จ้าเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะละหมาด ตอนนั้นหรอ ก็แนะนำก่อนนะครับว่า นี่คือนะครับนักเรียนที่ได้รับทุนไปจาก โรงเรียนอิสลามอนุสรณ์ศึกษาบ้านป่านะครับไปเรียนที่ประเทศซูดาน นะครับไปเรียนอยู่ที่ไหนอย่างไรตั้งแต่กี่ปีแล้วก็แนะนำตัวด้วยนะครับวันนี้มาร่วมรับฟังกับเราด้วยนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายอิคลาสสุขถาวรนะครับเป็นนักศึกษาจากโรงเรียนอิสลามอนุสรณ์ศึกษาบ้านป่า ได้รับทุนจากโรงเรียนไปเรียนที่ซูดาน ประมาณปี สองพันสิบแปด ครับ
สองพันสิบแปดตรงกับพศเท่าไหร่
เรียน
กี่ปีแล้วเอาประมาณกี่ปีแล้ว
ประมาณสี่ปีครับเข้าปีที่ห้า
สี่ปีที่แล้วนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
หกสิบสองนะประมาณ
สิบสองครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ ปีสี่เทอมหนึ่งครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เกิดสงครามก่อนพอดีก็เลย ไม่สามารถที่ว่ามหาลัยไม่สามารถที่จะทำการศึกษาต่อได้ ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องกลับมาที่บ้าน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่สงครามจะหยุดแล้วก็ยังไม่รู้อีกว่า เมื่อไหร่ที่มหาลัยนี้จะเปิดเรียน
ก็ลองเล่าสิครับว่าเหตุมันเกิดเมื่อไหร่นะครับเกิดจากใครฝ่ายไหนบ้างนะครับที่เปิดสงคราม
เหตุ มันเกิดจาก ปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนช่วงรอมฎอนมันเกิดในช่วงสิบคืนสุดท้ายอยู่ประมาณห้าคืนสุดท้ายของรอมฎอนครับ คือเหตุการณ์นี้มันเกิดจากการที่ มีต่างชาติเข้ามาและมาถามฝ่ายรัฐบาล ว่าทำไมประเทศซูดานเนี่ย ถึงมีกองกำลังทหารสองฝ่าย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่ายตรงนี้ก็คือ ฝ่ายทหารของรัฐบาลและอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายอย่างที่ข่าวเขาออกไปก็คือ อาร์ เอส เอฟ ฝ่าย อาร์ เอส เอฟ เนี่ยเขาคือกองกำลังทหารที่คอยดูแลอยู่ตามชายแดนประเทศซึ่งฝ่ายทหารฝ่ายเนี่ยเขาก็มีกองกำลังที่ไปฝึกอยู่ที่เยเมน แล้วก็ลิเบีย แล้วก็ตาชาร์ดแล้วก็อิมิเรต ซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ไม่มีสัมภาวุธแต่ว่าเป็นทหารที่มีฝีมือ แล้วก็เป็นเหมือนในลักษณะบ้านเราก็เปรียบเทียบเสมือนกับว่าเป็นหน่วยซิลหรือว่าหน่วยรบพิเศษ อะไรพวกนี้ครับแต่ถ้าว่าทหารของรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีทั้งเครื่องบินแล้วก็รถถัง แล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการทหารเนี่ยครบค่อนข้างจะครบครันแต่ว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยก็คือต่างชาติเข้าไปแทรกแซง น่าจะเป็น อเมริกาที่เขาเขาคุยกันนะครับ คือเข้าไปถามตัวรัฐบาลว่า
ตามตามสื่อนะ
ตามสื่อครับ
ตามสื่อ
คือเข้าไปถามตัวรัฐบาลเองว่า ทำไมประเทศซูดานถึงมีกองกำลังสองฝ่าย ซึ่ง ไอตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยครับเขาก็ไปบอกกับหัวหน้า อาร์ เอส เอฟ ว่าทำไมเธอไม่มาเข้าร่วมกับฉัน ซึ่งตัว อาร์ เอส เอฟ เองหัวหน้าของ อาร์ เอส เอฟ เองเขาก็บอกว่าถ้าเข้าไปแล้วใครจะเป็นหัวหน้า คือซึ่งตรงนี้แหละเป็นสาเหตุที่ไม่ทำให้เกิดการไม่ลงรอยขึ้นแล้วหัวหน้า อาร์ เอส เอฟ เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ประชาชนเป็นคนเลือก ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ คือมันเกิดขึ้นในวันช่วงสุดท้ายของสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนใช่ไหม มันเป็นช่วงกลางวัน
สิบห้าเมษาประมาณ
ประมาณครับ
ห้าเมษา
ซึ่ง มันเป็นช่วงกลางวันที่เกิดขึ้นในช่วงรอมฎอน ซึ่งตัวผมเองกำลังนอนอยู่แล้วก็ ตัวผมเองยังไม่ทราบข่าวด้วยนอกจากที่จากว่าจะเป็นมะที่ส่งข้อความมา ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่ซูดาน คือทางรัฐบาลที่ได้ยินมานะว่ารัฐบาลเขาเอาเครื่องบินขึ้น ไปถล่ม ฐานที่มั่นของพวก อาร์ เอส เอฟ ที่อยู่ในเมืองคาทูมก่อน มันเลยเป็นร่องรอยที่ทำให้เกิดสาเหตุของการปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่าย แล้วก็ตัวของ อาร์ เอส เอฟ เองเนี่ยเขาก็ ไม่ยอม ที่จะลงจากอำนาจเขาก็ซึ่งเขาก็บอกกับรัฐบาลซูดานว่าถ้า รัฐบาลซูดานไม่ยอมจำนนก็ตายซะ แล้วก็รัฐบาลของรัฐบาลซูดานเนี่ยก็ได้บอกว่า อาร์ เอส เอฟ เนี่ยให้เป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งว่ามองดูแล้วก็คือไม่มีใครที่เขาจะยอมกันทั้งสองฝ่าย ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นปัญหาของกองกำลังทั้งสองฝ่ายครับ เรื่องอำนาจจะแย่งชิงกันว่าใครจะเป็นประธานาธิบดี ในประเทศ แต่คนที่เขาเดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชนที่อยู่ในประเทศซูดาน ซึ่งตอนที่ผมอพยพมาเนี่ย ประชาชนอพยพไปซาอุดีแล้วประมาณห้าแสนคน ด้วยการเรือของซาอุดีทางการซาอุดีเป็นคนจัดหาให้หมด
เรือของกองทัพเรือป่ะ
กองทัพเรือครับ แล้วก็ช่วงที่ผมกลับมาเนี่ยคือได้อัลฮัมดุลิลละห์ก็คือว่าไม่ได้กลับเรือ ทางซาอุดีเขาส่งเครื่องบินมา เป็นเครื่องบินทหาร มารับที่โบสซูดานก็คือเมืองท่าที่ติดกับทะเลแดง ที่มันติด อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นซาอุดี ครับผมก็คือขึ้นเรือไอ้ขึ้นเครื่องบิน ส่วนตัวผมเนี่ยได้ขึ้นเครื่องบินกับเพื่อนๆอีก ชุดหนึ่งก็ได้ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่ได้ขึ้นเรือ แต่ว่าข่าวล่าสุดที่ออกมาก็คือว่าทางการซาอุดียุติการอพยพแล้ว ในการที่จะขนคนข้ามประเทศไปซาอุดี นี่คือข่าวเพิ่งออกมาเมื่อวานครับ
ครับครับ ก็ สรุปว่า กองกำลังทั้งสองฝ่ายนี้นะครับ เป็นมุสลิมทั้งคู่ ฝ่ายประธานาธิบดีก็ชื่ออับดุลฟัตตาห์ ฝ่ายกองกำลังหน่วยรบพิเศษ ก็ชื่อมุฮัมมัด เห็นไหม มุฮัมมัดกับอับดุลฟัตตาห์ มุสลิมทั้งคู่ ฉะนั้นว่าเหตุการณ์อย่างนี้ ในหลักการอิสลามถือว่ากองกำลังสองฝ่ายก็เป็นมุสลิมที่ต่อสู้กัน ในในซูเราะห์ฮุจุรอตท่านไปอ่านดู จะต้องมีกองกำลังหนึ่งที่ยุติธรรม เข้าไปจัดการเจรจาประนีประนอม ให้ฝ่ายหนึ่งยุติอย่างนี้อย่างนี้มีเงื่อนไข และถ้าสามารถเป็นไปได้ นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งละเมิดข้อตกลงก็จัดการให้ฝ่ายละเมิดให้ ความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าต่างคนต่างก็มีปืนอยู่ในมือเนี่ย นะ ต่างชาติก็ถือด้าม ทั้งสองฝ่ายอะไร ไม่ยอมกันแล้วก็ นักเรียนนักศึกษาประชาชนข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้ บอกว่าทั้งกองกำลังบอกว่าจะพิทักษ์รักษาความปลอดภัยให้แก่พลเรือน แล้วจะเอาสนามที่ไหนไปยิงกัน มันก็อยู่ในข้ามหัวประชาชนทั้งนั้นแหละจะโดนก็โดนมันไม่มีนะสมัยก่อนเป็นลานสนามรบรบเฉพาะทหารใช่ไหม ที่บอกว่าจะคุ้มครองพลเรือน คุ้มครองได้แค่ไหนนะอันนี้ก็ต้อง นะเราเห็นผลของมันเลยว่าปีสุดท้ายแล้ว นะไปเรียนอยู่สี่ปีจะจบอยู่แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบทั้งนั้นเลย เจ๊ก็ถามอิคลาสว่า มีแผนการจะ ศึกษาต่อยังไงจะต่อในประเทศไทยหรือจะหาที่เรียนต่อไปยังไงนะครับ
คือโดยส่วนตัวผมแล้วนั้นก็คือกะว่าจะรอดูสถานการณ์ก่อนครับยังไม่คิดที่จะเทียบโอนที่ไหน เพราะว่าถ้าขึ้นไปผมเหลืออีกแค่ประมาณเทอมเดียว แล้วก็เหลืออีกประมาณสองตัวของเทอมหนึ่ง ก็เลยตั้งใจว่าถ้าสถานการณ์สงบแล้วเนี่ย จะกลับไปเรียนต่อแน่นอนครับเพราะว่าจะเอาให้จบให้ได้อินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์วะฟักอินชาอัลลอฮ์ ก็เหตุการณ์อันนี้ก็คล้ายๆนักเรียนลิเบีย เมื่อหลายปีก่อนนะครับสงครามอย่างนี้แหละอพยพกลับบ้าน แต่พอสงบก็เขาก็เรียกไปเรียนต่อ ฉะนั้นในในด้านการศึกษาเนี่ยเขามีทุนมีรอน นะครับนักศึกษาที่กลับไปเรียนต่อกันหลายคนนะฮะ ไปเรียนอีกปีนึงครึ่งปีก็จบ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเนียมัตอันหนึ่งก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรง ให้ นะ มีความเข้าใจแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันให้ได้ อย่าไปเชื่อคนนอกมือที่สาม เนี่ยถ้าเราพูดเนี่ย เขาไม่ได้ยินหรอกแต่ด้วยอำนาจของอัลเลาะห์ตะอาลาเราพูดภาษาไทยเนี่ยถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เขาได้ยินเขาเข้าใจนะอัลเลาะห์เป็นผู้ให้เขาได้ยิน แล้วเรียกยาอับดุลฟัตตาห์ยามุฮัมมัดทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันเสีย นะ คุยกันแล้วก็รู้ว่าเป็นมุสลิมด้วยกันนะครับ ประโยชน์ของ มุสลิม ทรัพยากรอันมากมายในซูดานเนี่ย ก็ยังว่าละใครๆก็อยากจะได้เข้าไปครอบครองอยากจะได้ผลประโยชน์ ส่วนมากก็จะหลงตรงนี้นะครับ ยาอัยยูฮันนาส อินนะวะดัลลอฮิฮักกุนฟะลาตะกุรรันนะกุมบิลฮายาติดดุนยาวะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮิลกอรูร อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์ฟาติรอ่าซูเราะห์ฟาติรบอกว่าโอ้มนุษย์ทั้งหลาย สัญญาของอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นจริงเสมอ อย่าปล่อยให้ชีวิตแห่งโลกดุนยานี้ทำให้เจ้าลุ่มหลงมัน แล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวนั้นมาล่อลวงเจ้าทั้งหลายหมายถึงอะไรชัยฏอน ชัยฏอน อายะต่อมาอัลลอฮ์ว่าอัชชัยฏอนุ อินนัชชัยฏอนละกุมอาดูนฟัตตะคิดูฮุอาดูวะ แท้จริงชัยฏอนมันเป็นศัตรูชัยฏอนมนุษย์ชัยฏอนยินชัยฏอนจริงๆที่มาในคราบมนุษย์ มีอำนาจก็ชัยฏอนนั่นแหละ นะ ได้เป็นศัตรูเจ้าและจงยึดมันเป็นศัตรู มุสลิมก็ต้องมีอิสลามมีอัลลอฮ์ ไม่ใช่ไปยึดเอาศัตรูมาเป็นมิตรหรือมาเป็นผู้คุ้มครองนะครับก็อันนี้เป็นหลักที่อัลลอฮ์ตะอาลาสอนอยู่แล้วนะครับหลักอะกีดะห์หลักเตาฮีดนะครับ สายไม่ค่อยจะนะโอเคไม่เป็นไรมีอะไรจะคุยต่อไหมสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปละหมาดกัน
ก็อยากจะให้ช่วยกันขอดุอาครับให้พี่น้องมุสลิมในซูดานเขา ได้รับความปลอดภัยและก็ ขอดุอาให้นักเรียนไทยได้กลับไปเรียนที่ซูดานเพราะว่ามีหลายๆคนครับพี่น้องนักเรียนไทยในซูดานนี่ที่กลับมากันเขาอยู่ปีสามปีสี่กันแล้วครับคือส่วนมากก็ที่คุยคุยกันก็คือไม่ไม่ค่อยได้มีนักเรียนที่จะไปเทียบโอนเท่าไหร่เพราะทุกคนก็อยากที่จะกลับไปเรียนที่ซูดาน
อินชาอัลลอฮ์นะ
ครับก็ ขอฝากไว้
คงไม่นานอินชาอัลลอฮ์
ครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับ
บารักัลลอฮ์ครับ ก็ญะซากัลลอฮ์ครับขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงประทานการเตาฟิกนะให้ได้ อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับกลับไปศึกษาต่อ ทุกคนนะครับนักเรียนที่กลับมาเนี่ยใครๆก็รักนะไปอยู่แล้วเนี่ยคิดว่ามีอะไรดีๆที่อาจจะมีหลงเสน่ห์อะไรซูดานอยู่บ้างนะ นะ
คนเขา
ไม่รู้อนาคตจะหิ้ว สาวซูดานมาด้วยหรือเปล่า เพราะมีคนซูดานมา มาแต่งงานผู้หญิงมุสลิมเมืองไทยก็มี นะก็มันไม่แปลกอะไรนะฮะ อันนี้ก็ นะครับชีวิตมนุษย์เดี๋ยวนี้มันใกล้กันเหลือเกินนะครับต่างชาติแล้วก็ประเทศมุสลิมเรามันยังไงอะติดต่อกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เนียมัตกับมุสลิมนั้นมีอีกเยอะมากมายทีเดียวนะครับก็ คงจะยุติการอบรมวันนี้นะครับก็เข้าสู่เวลาละหมาดแล้วจากนั้นก็เชิญรับประทานอาหารร่วมกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์